สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ fewza TV นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Saints Row วันนี้จะไปเยี่ยมบ้านใหม่บ้านพักเรือเฮ้ยไม่ใช่ ใช่ ผมซื้อบ้านใหม่ ไป ขับรถไปครับล้ออะไรล่ะ อย่างนี้มันต้องหาเรื่อง ไปขับรถไป ผมจะลองไปดูนะครับ ผมก็จะถ่ายตอนละ3 นาทีนะครับเป็น ถ่ายประมาณ3 ตอนแล้วกันนะครับ Saints Row ก็ผมก็ลงมาแล้วเล่นนานแล้ว รถก็นั่นนิด ตอนแรกรถเยอะมันใส่รถได้นิดเดียวอะ Saints Row อะ ใช่ไหมครับ โอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้ว ถ้า Saints Row ยกล้อได้นะ ปุ้มมันดีเลยนะครับมอเตอร์ไซค์เขาปุ้ม ว่าเอ้ยตก ไม่ รถ วิ่งยังไงก็ได้ ด้วยดู ไปละงอก ผ่านกลาง เนี่ยดี ขับอย่างเร็วเลย5 ตอนดีกว่าแล้วครับผมก็จะถ่าย วัด นะครับ คนแม่ จะตายถึงกับพัง นักเลงนักเลงนักเลงเก่า ผมนี่บินเลย พูดไม่ทันขาดคำ เอาเลยความอุ้ยวับ ถีบแม่ ไปนะ จิ๋ว อ่ะจะปุ้นทำไมวะวิ่งมาก็ได้ อุ้ยอุ้ย นี่บ้านใหม่ผม มีเรือนะครับก็ปล่อยลูกกระสุนเรือได้มาอวดเราเล่น ก็ถ้ามันไส้ผมก็ด่าแล้วนะครับใต้คลิปอย่าด่าคำหยาบนะครับ ถ้าเห็นว่าผมแม่งขี้อวดจริงๆผมขี้อวด เฮ้ยรถไรอ่ะ สวยจัดการขึ้นเลยคันนี้มีแล้วนี่ ถอยแรงถอยแรง เล่นดีกว่าแบบนี้มันนาน ก็ จบคลิปแล้วครับบายแย่